มาถึงแล้วนะครับ จะถึงแล้วนะครับจะถึงแล้ว ใครเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ แคว้นของโคโนฮะ แคว้นของโคโนฮะมันต้องเป็นของข้าคนเดียว ฮ่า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  แคว้นของโคโนฮะข้าต้องเป็นคนยึดครอง ดูนะครับความไกลครับห่างมาประมาณร้อยเมตรแล้วประมาณนี้ผมไม่ตัว ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศรอบๆ ออร์แกนิกมากครับ
ถึงแล้วฮะ
ถึงนะครับนี่คือเกาะอะไรครับน้องดูนะครับนี่คือตะไคร้ของประเทศของเรานะครับ โจรสลัดของเรามาถึงโจรนี่แล้วนะครับเอ้ยเฮ้ยพักก่อนเฮ้ยพักก่อนพักก่อน เฮ้ยน้ำแข็งความแล้วนั่น เปิดน้ำกินก่อน เอาผังมะม่วงไว้หน่อยนุ่นกินมะม่วงก่อนแล้วก็ผังไว้นี่หนึ่งกก
อยากน้ำดิ
นี่ไง เรามากันสามนายนะครับมาถึงแล้วนะ มาดูควายกันนะครับวันนี้ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเดี๋ยววันเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะพามาดู รอบๆเกาะนะครับ ตอนนี้ดู การมาการไปก่อนนะครับ แล้วก็ดู อี พี หน้านะครับ จบ คลิป อี พี นี้ครับมาถึงแล้วนะครับ ดูนะครับรอบๆมากันสามนายนะครับผมมาเจ็ดนายวันนี้ ยกมือหน่อยน้องยกมือหน่อยเลยเออเจ็ดนายนะครับ มาถึงเนี่ยสามนายนะครับเดี๋ยววันใหม่มานะครับ นี่คือเกาะอะไรวะเกาะอเมซอน ข้าจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ หรือว่า ซาสึเกะเจ้ากลับมาเป็นทีมงานของข้าให้ได้ ข้าคือนารูโตะเว้ย ฮ่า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 